สวัสดีค่ะ ช่องแม่ตูนเลขเลขเด็ดแม่ตูนนะคะ วันนี้แม่ตูนจะมาบอกแนวทางหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ งวดนี้ออกวันพฤหัสบดีนะคะ ทีนี้เรามาดูสถิติที่เราทำย้อนหลังกันนะคะสำหรับสูตรตารางของเรานะคะ งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หวยออก หนึ่งห้าเก้า สองเก้า โชคดีเข้าทั้งบนและล่างนะคะ ส่วนงวดที่ผ่านมานะคะ งวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แม่ให้เด่นบน อันนี้จะเน้นวิ่งมากกว่านะคะ หกเจ็ดแปด หวยออก สามศูนย์แปด ก็เข้าเลขแปดนะคะ ส่วนเลขตารางมี ศูนย์สี่ ห้าเจ็ดแปด เลขที่ออกก็คือ ศูนย์แปด บนนะคะ ล่างไม่เข้านะคะ ทีนี้ต่อไปเราจะมาดูของงวด วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดูว่างวดนี้หวยเด่นอะไร สถิติย้อนหลังเป็นยังไงบ้างนะคะ มาคุยกันเนาะ เออ ถามว่าสูตรตารางนี้มาจากไหน มาจากการที่แม่ดูตามหวยสูตรกำลังวัน สถิติย้อนหลังทุกๆอย่างนะคะ แล้วก็ตัดมาให้เป็นสูตรตารางอันนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะสอนสูตร สูตรวิ่งบนของแม่นะคะ ได้มาจากอาจารย์ท่านหนึ่ง ไม่ ไม่ ไม่รู้ว่าท่านไหนนะคะ ถ้าเป็นของใครก็ขออนุญาตด้วยนะคะ อ่า นี้เป็นสูตรบนวิ่งได้ แปด เก้า และศูนย์นะคะ งวดที่แล้วได้ ได้ ได้ ได้แปดมา เข้าแปด งวดนี้ได้แปด เก้า ศูนย์ ถามว่า คิดว่า คิดว่าเลขไหนจะมาบน ระหว่างแปด ระหว่างเก้า ระหว่างศูนย์ ก็ให้ศูนย์มากกว่านะคะ เหตุผลที่ให้ศูนย์มากกว่า เพราะว่าย้อนดูสถิติย้อนหลังนะคะ ทุกคน ย้อนสถิติย้อนหลังดูบน ศูนย์ ใน สิบ ปี แม่ย้อนไปดู สิบ ปีนะคะ วันพฤหัส ศูนย์มาเยอะที่สุด number one เลย ศูนย์ถึงเก้าเนี่ย ศูนย์มาเยอะสุดเลยนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นสายวิ่ง ศูนย์เป็นตัวเลือกอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะคะ สำหรับบนเนาะ อืม ตารางแม่สรุปมาได้ มี ศูนย์ สาม แปด โอ้ เป็นหวยงวดที่แล้วเลยนะคะทุกคน ศูนย์ สาม แปด ห้า และ เก้า นะคะ สรุปมาจาก เลขกำลังวัน เลขสถิติย้อนหลังทุกๆอย่างนะคะ ตัดมาคิดว่า ได้ เลขที่เด่นจำนวน ห้า ตัวนี้นะคะ จะมาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้เป็นความคิดส่วนบุคคลนะคะ อืม ไม่ได้ใช้สูตรอะไรเลย ใช้จากการที่ไปคำนวณดูย้อนหลัง แล้วก็กำลังวัน นะคะ กำลังวันพฤหัส ข้างแรมนะคะ ส่วนล่าง ได้หนึ่งกับแปด เทใจให้แปดนะคะทุกคน เทใจให้แปด แล้วก็มาตัดวินนะคะ ตัดวินสองตัวในห้าตัวนี้นะคะ แม่ตัดมาได้ ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม ห้า สาม แปด สาม เก้า ห้า แปด ห้า เก้า และ แปด เก้า งวดที่แล้วแม่เทใจให้ ห้า แปด นะ งวดนี้ก็ยังเทใจให้ ห้า แปด อยู่ ยังชอบ ห้า แปด อยู่ ในบรรดานี้มี ห้า แปด ส่วน ศูนย์ สาม หลายท่านอาจจะเห็นว่า เอ้ย ศูนย์ สาม ศูนย์ เพิ่งจะออกไปงวดวันที่หนึ่งกุมภา แต่แม่อยากให้ทุกคน เก็บเป็นตัวเลือก หนึ่งตัว เหตุผลทำไม เพราะงวดประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ หกสิบสาม หวยออกซ้ำกันสองครั้งที่ ศูนย์ สาม นะทุกคน เก็บไว้พิจารณาด้วยนะคะ ศูนย์ สาม เนาะ อืม อาจจะมาอีก หรือ ไม่มาก็ไม่รู้ ส่วน สามห้า นะ เลขสามตัวที่แบบจีๆเลยนะทุกคน ห้าแปด สามห้า และ ศูนย์ สาม ห้าแปด นี่คือส่วนตัวนะคะ ศูนย์ สาม ก็คืออย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อตะกี้ ส่วน สามห้า สามห้า คืออะไรล่ะแม่ สามห้า คือเลขสองตัว ที่ ออกเยอะที่สุด ของวันพฤหัส นะคะ เป็นเลขสองตัวที่ออกเยอะที่สุดแล้ว ถึงสามครั้งในสิบปีของวันพฤหัส เพราะฉะนั้นมันถึงเป็นเลขที่น่าสนใจของงวดนี้เช่นกัน นะคะ ก็เก็บไว้พิจารณา ถ้าใคร หาเล่นได้รีบเล่น นะคะ เพราะว่า มีความดังพอสมควรสำหรับเลข สามห้า นะคะ หาซื้อลอตเตอรี่ ซื้ออะไรเก็บไว้เนาะ ก่อนที่จะจะดังไปมากกว่านี้นะคะทุกคน ส่วนสามตัว สามตัวตัดมาได้นะคะ ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ สาม แปด ศูนย์ สาม เก้า ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ ห้า เก้า ศูนย์ แปด เก้า สาม ห้า แปด สาม ห้า เก้า สาม แปด เก้า และ ห้า แปด เก้า นะคะ สามตัวก็ ศูนย์สามห้า ศูนย์ห้าแปด สามห้าแปด สามห้าเก้า เลขชอบนะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวแม่จะมา เขียนสูตร วิ่ง บน ให้ทุกคนเผื่อบางทีแม่ลงเลขช้าเลขอะไรอย่างนี้เนาะทุกคนจะได้ คำนวณได้ว่าเอ๊ะวิ่งบนน่าจะเป็นอะไรนะ เอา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 แต่วิ่งบนไปก่อนนะคะ วิธีการคำนวณนะคะวิ่งบนสูตรวิ่งบน ถามว่าเข้าทุกครั้งไหมมีหลุดค่ะมีหลุดอยู่ เอาเป็นว่า เอาให้สูตรเป็นแนวทางแล้วก็ ดูหลายๆอย่างองค์ประกอบรวมๆกันเนาะแล้วค่อยค่อยเลือกนะคะทุกคน สูตรมาจากไหนสูตรมาจากสามตัวบนทุกคนสามตัวบนของงวดที่แล้ว นะคะ สามตัวบนของงวดที่แล้ว เอามาแค่สามตัวเสร็จแล้ว เราเอาหลักสิบ หลักสิบเราคือศูนย์ บวกแปด แปดคืออะไรแปดคือค่าคงที่ค่ะไม่ต้องสงสัยแปดมาจากไหนแม่เอาแปดมาจากไหนแปดคือค่าคงที่ค่ะเขาคนคิดสูตรนี้เขาเขาคิดมาแม่ไม่ได้คิดเองนะทุกคน ยังยังไม่เก่งถึงขั้นนั้นเป็นแค่ลักษณะแชร์และแบ่งปันนะคะ บวกแปดค่ะศูนย์บวกแปดได้เท่ากับแปด แล้วบวก ไปอีกหนึ่ง ก็คือแปดแล้วก็เก้า เก้าบวกหนึ่งก็คือสิบก็เอาแต่ศูนย์ นะคะมาอีกสองตำแหน่งเพราะฉะนั้น เลขวิ่งบนของงวดถัดไปก็จะมีแปดมีเก้ามีศูนย์ หนึ่งหรือสองเลขก็ได้ หรือไม่มาเลยก็ได้ก็มีนะคะทุกคน ส่วน อันนี้ก็จะมาบอกเลขเอ่อ เลขเด่นกำลังวัน จากตำรานะคะ หนังสือตำราของแม่เลขเด่นกำลังวัน นะคะทุกคนเลขเด่นกำลังวัน จากตำราที่มีมานานแล้วนะ เลขเด่นกำลังวันพฤหัส นะคะ เขาให้ เลขแปดเลขสองเลขสามอ้าวแปดมาอีกแล้วมีแปด เพราะฉะนั้นแปดน่าสนใจมากๆนะทุกคน ส่วนสูตรวิ่ง มีเลขเด่นกำลังวันแล้วก็มีสูตรวิ่ง สูตรวิ่งกำลังวัน กำลังวัน พฤหัส นะคะ อันนี้มีมานานแล้วนะคะ หลายๆคนอาจจะเห็นตามหนังสือ ซึ่งแม่ก็เปิดหนังสือ เหมือนกัน ก็คือ หนึ่ง สี่ เจ็ด สูตรวิ่งกำลังวันของงวดที่แล้วเนี่ย สูตรวิ่งกำลังวันอังคารเนี่ย คือ สาม ศูนย์ และ ห้า เลย สาม ศูนย์ ห้า แล้วหวยออก สาม ศูนย์ แปด หลายคนเขาถึงถูก สาม ศูนย์ กัน เพราะฉะนั้น งวดนี้เลขที่ดังมากๆ อีกหนึ่ง อีก อีกเลยก็คือ หนึ่ง สี่ เลขล่าง ตระกูลหนึ่งดังมากนะทุกคน เพราะว่าอะไรนี่ไง เพราะว่าสูตรวิ่งกำลังวัน พฤหัส ของเขา มันมีหนึ่ง มีสี่ มีเจ็ด งวดที่แล้ววันอังคารมันสามศูนย์ห้าหวยออกสามศูนย์คนก็เลยมาจับหมอตรงนี้ เลขหนึ่งสี่สี่หนึ่งงวดนี้เลยขายดี นะลอตเตอรี่ขายดีมาก นะคะ ในเว็บ บางเว็บเปิดให้ แทงหวยรัฐบาลแล้ว ราคาร่วงไปแล้วนะทุกคนหนึ่งสี่สี่หนึ่ง นะคะเพราะฉะนั้นเก็บไว้พิจารณา ถ้าถามแม่แม่ก็ คิดว่า มาล่างสำหรับเลขหนึ่ง ใจคิดเองนะ แต่ให้ทุกคนไป เก็บไปพิจารณา อีกสองสูตรแม่ แม่ไม่ได้นี่นะทุกคน เพราะว่างวดที่แล้วมันหลุด ก็เลยไม่ไม่ไม่อยากจะลงให้ เขียนอยู่คิดอยู่แต่แบบ กลัวหาว่าแบบว่าเดี๋ยวมันมันมันจะยิ่งหลายเลขเอาไปแต่แค่นั้นพอนะคะทุกคน อ่า อันนี้ก็เป็นสุดเป็นกำลังวันนะคะ อันนี้เป็นกำลังวันกำลังวันพฤหัสข้างแรมนะคะ อันนี้เป็นกำลังวันรวม หวยจะไม่ออกอะไรเลยทุกคนมันจะออกอยู่ในกำลังวันนี้แหละ งวดที่แล้วก็ออกในกำลังวันในตารางนี้แหละ แต่แต่ตารางมันเลขมันจะเยอะเห็นไหมทุกคนสาม สาม สอง หก เจ็ด เจ็ดตัวเลย แม่ถึงตัดมาให้แบบ ให้ให้ให้น้อยลงโดยการแบบว่าไปหา ว่าสถิติย้อนหลังมันมีอะไรบ้าง ความน่าจะเป็นที่จะออก คือเลขอะไรบ้าง นะคะ เพราะว่าถ้าแทงหมดนี่ก็คือเยอะอยู่นะทุกคน จะเห็นเลยว่าศูนย์เด่นมาก ห้าเยอะมากนะห้าเด่นมาก เพราะฉะนั้นศูนย์ห้าห้าศูนย์คนก็เล่นเยอะ ลอตเตอรี่ที่แม่ขายก็ขายดีมากศูนย์ห้าห้าศูนย์ นะทุกคนนี่นะคะ โอเคนะคะ แล้วพบกันคลิปถัดไปนะคะสำหรับ ใครที่เข้ามาชมมาติดตามขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ